นี่ เดี๋ยวเราก็ จะต้องมาง้อ Hang-Ley กันหน่อย จริงๆเขาก็ไม่ค่อยอุ้มหรอกนะ นี่แอบอุ้มออกมา แต่ต้องระวังว่าเธออาจจะกัดได้ เธออารมณ์ไม่ดีมาก อ้วน อ้วน ไม่หอมเหรอ แม่หอมไหม ฮะ ดีกันเถอะนานะ แม่ไปทำงานหาตังไง ให้ซื้อขนมให้อ้วนนะ ฮะ ดีกันเถอะ เดี๋ยวแม่กอดอ้วนนะ อึ๊บ กลัวเธอจะกัดฉันจังเลย หอมหน่อยนะ ไม่ให้หอมนะ ดู อะไรวะ งอนเบอร์นี้ด้วย ดูดิ เขาไม่ให้หอม อ้วน อ้วนก็เลิกงอนเถอะ ทำไมอ้วนมันอ้วนจังวะ โอ้ มางอนน่ะ เอ้ย งอแล้ว แม่ก็งอแล้วนะ อ้วนก็เลิกงอนอีแม่นะ นะอ้วน เอามากอดกันเถอะ โอ้ เก่งไว้ เก่งไว้ เก่งไว้ด้วย มีการเก่งเอาไว้ อย่าให้กินขนมนะ มา อุ้มดีๆนะ เสียว เสียว เพราะเคยมีครั้งหนึ่งคือแบบ ไม่รู้ว่าเธออารมณ์ไม่ดีอยู่ ก็มาถึงก็มาหอม ให้หอมทีนึงแล้วตะปบหน้า เกือบกัดหน้าเนี่ย อ๋อ เขาง้อแล้ว เขาก็ง้อแล้ว ตัวก็แหม น่า เดี๋ยวเดือนหน้าจะพาไปทริปล้างใจ โอเคป่ะ ไปกันหนึ่งคนกับหนึ่งตัว โอเคไหม เขาหาตังค์ก่อนแล้วเขาจะพาตัวไปเที่ยว โอเคเปล่า อะ โอเคไหม มีการมองหน้า โอเคไหม ให้เขาหาตังค์เขาพาตัวไปเที่ยวนะ โอเคป่ะ ฮะ เขาไม่ทิ้งตัวหรอก มีกันอยู่สองตัว หนึ่งคนกับหนึ่งตัว แล้วก็ต้องทำงาน โอ้ย ง้อขนาดนี้ไม่คืนดีอีก ดู หอมได้ไหม หอมได้ยัง ให้หอมได้ยัง ไม่ให้หอม เอาหน้าซุกจักรแล้จ้าโอ้ย โอ้งอนนี่อีก ง้อยากจริงวะ นี่ต้องมานั่งง้อกันลอกนะดูดิ โอ้โห งอนสุด เออ สักพักหนึ่ง เก็บของอาบน้ำก่อนดีกว่า ให้เขาหายงอนก่อน งอนหนัก ดูสิ